สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ ก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ
Okay.
เป็นรุ่นเจริญพรล่าง
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย
91 บล็อกแรกปี 36นะครับ
ที่ได้ยินได้ฟัง
ออกที่วัดแจ้งนอกนะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
คณะศิษย์วัดแจ้งนอกท่าน สร้าง ถวายวัดบ้านไร่นะครับในวันที่ 4 ตุลาคมปี
ขอให้ปราศจากการตายโหง
57 นะครับ
ขอให้ปราศจากการตายห่า
ก็ ออกณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
ตอนนี้ก็จะพามา
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
ให้ชมกันทั้งหมด 7 เนื้อนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีไป
ว่าตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ ก็
ยะ
พามาให้ชมเท่านี้นะครับ
ถาวาริวะ
ก็
หาปูราป
จะมีพิธีปลุกเสกนะครับสำหรับรุ่นนี้ในวันที่
ริปูเรนติสาครัง
31 เดือน 7 ปี
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
57 นะครับนี่ก็เป็นรูปพิธีปลุกเสกนะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชตุ
และรุ่นนี้ก็ได้จัดสร้างในตอนที่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านได้ อายุ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
91 ปีนะครับ และรุ่นนี้ก็ ได้รับความ
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
นิยมพอสมควรเลยนะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็เป็นพระที่มีเมตตาสูง
พีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
มากเลยนะครับ และท่านก็ได้เป็นเกจิดังที่เป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับเป็นเกจิที่น่าเลื่อมใสศรัทธา
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา ปจาย
วัตถุมงคลของท่านก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับ
โนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอา
ก็พุทธคุณก็
ยุวันโนสุ
หลักๆก็ เมตตามหานิยมเลยนะครับ
ขังพ
ท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับ
ลัง
ท้ายคลิปก็มีเบอร์ LINE ID และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
เดี๋ยวก็จะ พาไปชมกันทั้งหมด 7เหรียญนะครับเดี๋ยวไปชมกันทีละเหรียญเลยนะครับ
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ไปชมกันเลยครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง ขอให้ปราศจากการตายห่า
เนื้อแรกนี่ก็คือเนื้อ ทองแดงกะไหลเงินลงยานะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
หน้ากากทองคำแท้นะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
เหรียญนี้ก็
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยยิ่งๆไป
หมายเลข 30 นะครับมีโค้ด 9และโค้ดพิเศษนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีไป
เหรียญนี้
ยะ
ตอนราคาจองนะครับ
ถาวาริวะ
จอง
หาปูราป
ในราคา 4,000 บาทนะครับแล้วก็มาชมด้านหลังนะครับ
ริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิชตุ
เหรียญต่อมานะครับเป็น เนื้ออาปาก้านะครับ เหรียญนี้ก็
สัพเพปูเรนตุสังกปา
จะ ตอก 1 โค้ดนะครับ
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
แล้วก็มีหมายเลขประจำองค์ 2313 นะครับ ชมด้านหลังกันครับ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโย
เหรียญต่อมานะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาแดงนะครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา
ก็ ลงยาจีวรด้วยนะครับ จีวรส้ม
ปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
เหรียญนี้หมายเลข 348 นะครับ
ยุวันโนสุขัง
มาชมด้านหลังนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ
พ ลัง
สวยเหมือนทองคำครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
เหรียญต่อมานะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาชมพูนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
ลงยาสีชมพูสวยงามทีเดียวเลยนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายหา
แล้วก็จีวรส้มนะครับ
ขอให้อยู่แก่ตายเอง ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย
องค์นี้หมายเลข 601นะครับ
ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
ด้านหลังก็สวยงามเหมือนทองคำเหมือนกันเลยนะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไปยะ
สำหรับคนเกิด
ถาวาริวะ
วันอังคารครับสีชมพู
หาปูราปริปูเรนติสาค
เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาสีเขียวนะครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เขียวเหนียวซับนะครับ จีวรส้ม
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ
สวยงามทีเดียวเลยนะครับ เหรียญนี้หมายเลข 475 นะครับ
สัพเพปูเรนตุสังกปา
เข้ามาชมด้านหลังก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทองคำเลยนะครับ
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ซีลเก็บผิวเดิมๆต่อมานะครับเป็น เนื้อทองฝาบาทลงยาสีขาวนะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส
สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ สีขาว จีวรส้มนะครับ
ตุมาเตภวัตวันตรโย
เหรียญนี้หมายเลข 148นะครับ
สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุตตา
ข้างหลังก็ สวยงามครับ
ปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เดี๋ยวก็มาชม เหรียญสุดท้ายนะครับเป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับ ก็สวยงามอีกแบบนึงครับไม่ได้ลงยานะครับ
พ ลัง
เหรียญนี้ก็หมายเลข3368นะครับ
ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ที่ได้ยินได้ฟัง
ครับ ก็มาชม
จะเดินไปในสถานที่หนึ่งที่ใดหรือจะอยู่ในสถานที่หนึ่งที่ใดก็ปลอดภัยทุกสิ่งประการ
ด้านหลังกันนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ซินเดิมๆ
ขอให้ปราศจากการตายโหง
และนี่ก็มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ
ขอให้ปราศจากการตายหา
ยังไม่ผ่านการใช้งาน
ขอให้อยู่แก่ตายเอง
ข้างในก็ซีลเก็บผิวไว้นะครับ
ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป
ท่านใดสนใจ เช่าบูชาก็ทักมาได้นะครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ยดีเลยไปยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาค
และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ
รัง
ชอบก็จะลืม
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
กด ไลค์กด ติดตาม ให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจิด้วยนะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ